สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว งูเข้าบ้าน เปิดความเชื่อ โชคดี หรือว่าโชคร้าย คลิปนี้นะคะว่ากันด้วยเรื่องของความเชื่อในเรื่องที่งูเข้าบ้านที่อยู่อาศัยของเราค่ะ คนไทยมีความคุ้นเคยแล้วก็มีความเชื่อโบราณในเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับชีวิต และก็ความเป็นอยู่มาแล้วเป็นเวลาเนิ่นนานเลยนะคะ เช่นเดียวกับความเชื่อเรื่องสัตว์เข้าบ้าน โดยเฉพาะงู สัตว์เลื้อยคลานที่เรียกได้ว่าหลายคนก็หวาดกลัวนะคะ ซึ่งหากจะพูดตามหลักเหตุผลทางวิทยาศาสตร์แล้วนั้น การที่งูเลื้อยเข้าบ้าน เป็นการบ่งบอกได้ว่าบ้านของเรานั้นเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ หรืออาจจะตั้งอยู่ใกล้กับรังงู ทำให้งูเลื้อยออกไปหาอาหารกินในบ้าน หรือว่างูอาจจะรู้สึกได้ว่าบริเวณบ้านหลังนี้มีความปลอดภัย เหมาะเป็นที่พักอาศัยไว้หลบซ่อนศัตรู หรือว่าวางไข่ ซึ่งเมื่อมีงูตัวแรกเลื้อยเข้าไปเจออาหาร และที่อยู่ที่เหมาะสมแล้ว งูตัวอื่นๆก็จะเลื้อยตามกันมานะคะ ทีนี้เรามาดูความเชื่อว่า งูเข้าบ้านของเรานั้นจะให้โชคดีหรือว่าโชคร้ายค่ะ หากพูดตามความเชื่อของคนไทยสมัยก่อน บ้านไหนที่มีงูเลื้อยเข้าบ้าน ถือว่าเป็นลางที่ไม่ดีนักค่ะ เพราะเชื่อกันว่าคนในบ้านจะเจ็บป่วยได้ไข้ หรือว่าเสียชีวิตในไม่ช้า ยิ่งหากฆ่างูไปด้วยแล้ว จะยิ่งทำให้เคราะห์หนักมากขึ้นไปอีกนะคะ แต่ในปัจจุบันคนส่วนใหญ่เวลาเจองูเลื้อยเข้าบ้าน มักจะนำเลขที่บ้านไปซื้อลอตเตอรี่กันค่ะ แถมส่วนมากมักจะถูกรางวัลกันอีกต่างหากนะคะ ผู้คนก็เลยพากันเชื่อว่า โชคลาภต่างๆที่ได้มา เป็นเพราะงูเข้าบ้านนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อที่ว่า หากงูเล็กไม่มีพิษเลื้อยเข้ามาในบ้านเช่น งูเขียว งูทางมะพร้าว ถือว่าเป็นลางดีที่จะมีโชคลาภเงินทองเข้ามา หรืออาจจะมีข่าวดีของคนในบ้าน มีงานมงคลเกิดขึ้น แต่หากเป็นงูตัวใหญ่เลื้อยเข้ามาในบ้านเช่น งูเหลือม งูหลาม มักเชื่อกันว่าเป็นงูเจ้าที่ ที่เข้ามาเพื่อตักเตือน หากเจ้าของบ้านได้ทำการกระทำลบหลู่หรือว่าผิดศีลธรรม ทางที่ดีควรไล่ให้งูไปให้พ้นทาง หรืออาจไปทำบุญแก้เคล็ด ด้วยการซื้อผ้าไตรจีวร1ชุด ถวายเครื่องสังฆทาน และภัตตาหารแด่พระสงฆ์ หรือทำบุญตักบาตร อุทิศส่วนกุศล ทำการสะเดาะเคราะห์ ให้เรื่องร้ายกลายเป็นดีได้ด้วยนะคะ หากว่าฆ่างูไปแล้ว งูจะอาฆาตแค้นจริงหรือไม่ ทางนี้หากเจ้าของบ้านฆ่างูตาย งูตัวอื่นจะสามารถสัมผัสได้จากกลิ่นและอุณหภูมิ จึงทำให้งูยิ่งตามเข้ามาในบ้าน แต่หากพูดตามความเชื่อโบราณก็เชื่อกันว่า การฆ่างูนั้นจะทำให้งูตัวอื่นเกิดความอาฆาตแค้นได้ ซึ่งการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แม้จะโดยไม่ได้ตั้งใจ หรือว่าจะตั้งใจก็ตาม ล้วนแล้วแต่เป็นการทำบาปอย่างหนึ่งนะคะ แนะนำว่าควรทำบุญอุทิศส่วนกุศล หรือนั่งวิปัสสนากรรมฐาน ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรที่เราไปเบียดเบียนชีวิตเขา หรือบางคนอาจบวชเพื่อขออโหสิกรรมก็สามารถทำได้ด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูว่างูเข้าบ้านแล้วจะทำยังไงกันดี ไม่ว่าจะเจองูตัวเล็ก หรือว่างูตัวใหญ่เลื้อยเข้ามาในบ้าน ห้ามตีงูหรือว่าฆ่างูโดยเด็ดขาดนะคะ ควรยืนนิ่งๆ แล้วค่อยๆขยับตัวถอยห่างช้าๆ โดยสังเกตความเคลื่อนไหวของงูตลอดเวลา เพื่อหาทางหลบหนี และอยู่ห่างจากการถูกฉกเอาได้ จากนั้นให้รีบโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะมีอุปกรณ์และความชำนาญในการจับงู ทั้งยังปลอดภัยมากกว่าการจับงูด้วยตัวเราเองนะคะ แม้ว่างูชนิดนั้นจะไม่มีพิษก็ตาม หลังจากนั้นให้หาวิธีป้องกันงูเข้าบ้าน ไม่ว่าจะเป็นการราดน้ำมันกลิ่นฉุนบริเวณรอบๆบ้าน ติดตาข่ายหรือว่ามุ้งลวด ปิดทางเดินของงู ที่สำคัญให้รักษาความสะอาดบริเวณบ้านและสวน ให้สะอาดเรียบร้อย หมั่นตัดหญ้าสม่ำเสมอ รวมถึงปิดรูท่อ หรือว่าใส่ตะแกรงท่อระบายน้ำ ป้องกันงูเลื้อยออกมาจากท่อได้ด้วยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดความเชื่อในเรื่องของงูเข้าบ้านนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ